อย่างนี้ถ้ารถไฟฟ้าไปเปิดตรงนู้นพี่ก็ต้องย้ายไปคอยตรงนู้นเลยเหรอพี่
มันไม่พี่มัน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 คือที่มาคอยตรงนี้คือมันเป็นจุดสุดท้าย
จุดสุดท้ายใช่ครับพี่ใช่
ถ้าเผื่อเปิดเนี่ยมันไม่มีผลแล้วฮะคือต้องแล้วแต่ว่าจุดตรงนู้นก็ไปเขาจะวิ่งไปไหนไปไหนตรงนี้ก็
อืม
อีกอนาคตก็สายสีชมพูก็วิ่งไปรามอินทราอีกหลายจอยก็ไม่ค่อยไม่ไม่มีผลเท่าไหร่หรอก
อ๋อ อืม อ๋อคือมันจอดตรงนี้แล้วก็วิ่งเข้าเส้นรามอินทราใช่ไหมพี่
ใช่
ทำไมรถเอ้ยเยอะจังเลยนี่ชนกันหรือไงเนี่ย
แล้วก็ไปอ๋อใช่ ที่สถานีนี้มันไปทั้งปากกกปากเกร็ดอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อืม อ๋อตอนนี้ถึงเป็นสถานีใหญ่เลยนะ
ใช่
สี่แยกอะ
โอ้ถ้าถ้าสุดสายคูคตไป บี ที เอส นี่ใส่ค่า
โอ้
ค่ารถไอ้ไฟฟ้าหลายตังค์เหมือนกันนะเขาคิดเป็นระยะใช่ไหม
หลายตังค์พี่ คิดเป็นระยะพี่ จากนี่ของผมไม่ตรง ปากน้ำมาตรงเนี้ยก็
ประมาณ
ห้าสิบบาทที
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท แต่ว่าช่วงจากลาดพร้าวมาตรงนี้มันเขายังให้ฟรีอยู่ครับพี่
ใช่ใช่ ถ้าไม่ฟรีก็ไม่ใช่ห้าสิบบาทใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่ฟรีน่าจะเจ็ดสิบซะมั้ง
อืม
หกสิบเจ็ดสิบ
ต่อให้คนที่อยู่ปลายทางจะเดินทางไปทางกรุงเทพนี่ค่าใช้จ่ายเยอะนะ
เป็นร้อยเป็นร้อย
ไปกลับโอ้โหแล้วก็เงินเดือนสมมติเงินเดือนหมื่นกว่าบาท แต่รถไฟฟ้าไปกลับแล้วถามทีโทษทีรถไฟฟ้าไม่ใช่ว่าออกจากบ้านแล้วขึ้นรถไฟฟ้าได้เลยซะเมื่อไหร่อะ
อืม
ไหนวินมอเตอร์ไซค์อีกอะ วินมอเตอร์ไซค์ไปกลับอีกอะจากบ้านมาขึ้นสถานีอะ
ใช่ครับพี่
แล้วไปถึงที่ทำงานถามว่าลงรถไฟแล้วถึงที่ทำงานเลยหรือเปล่าไม่ถึงก็วินมอเตอร์ไซค์ไปกลับอีก
ต้องต่อ
โอ้โห
อย่างถ้าผมลงคูคตเนี่ยมันก็ต้องมอเตอร์ไซค์ต่อไปอีก
อ่าใช่ไหม
ประมาณโอ้ต่ำๆนี่ต้องต้องมีสี่สิบบาทสามสิบบาทไม่ได้แน่ๆเลย
อ่าใช่ไหมอ่าไปไปกลับหรือเที่ยวเดียว
ก็ ถ้าถ้าสมมุติถ้าเที่ยวเดียว พอออกจากซอยมาซอยสั้นๆมันก็ยี่สิบบาทแล้วพี่สมัยเนี้ย
ใช่โอ้โหหนักนะมันไม่ใช่ถูกๆนะ จริงๆ